สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ ห้าร้อยหกสิบ นะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ เอ่อ ก่อนอื่นนะ วันนี้เราก็มีหัวข้อที่เราจะพูดกันเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้า หัวข้อด้วยกันนะฮะ หัวข้อแรกนะ บรรดากองทุนต่างๆก็ยื่นแก้ไข Spot Bitcoin อี ที เอฟ กันหลายรอบนะ ซึ่งตัวเฟดเองก็คงอัตราดอกเบี้ย ตัว BlackRock เองก็บอกว่าการพูดสุนทรพจน์นะของลุงพาวเวลนะก็เปิดทางให้ กลุ่มนะสถาบันการเงินลงทุนในตลาดคริปโตได้นะบอกว่าไฟเขียว แต่วันนี้เนี่ยสำหรับ Luna Sea เองนะเราก็จะมาดูนะว่าข้อเสนอไอ้ที่ว่ามีการเสนอเผานะ USTC แปดร้อย ล้าน USTC เนี่ยนะสืบเนื่องมาจากอะไรนะฮะส่วนวันนี้เองเนี่ยก็มีการกาว Baby Doge นะจริงๆตัว Baby Doge เองเนี่ยตามพื้นดวงเนี่ยนะจะมาจริงๆก็คือหลัง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ถึง สิบสาม พฤษภาคม หกแปด ซึ่งตั้งแต่เขาเกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาได้เกณฑ์เล็กๆเท่านั้นนะคืออังคารต้องศุกร์นะซึ่งไอ้สองรอบเนี่ยที่มันเกิดมาเนี่ยสามเว็บเนี่ยก็คืออังคารต้องศุกร์นะฮะอีกรอบนึงนะที่ขึ้นไปนะเมื่อต้นปีก็คืออังคารต้องศุกร์แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะซึ่งเป็นช่วงสั้นๆอันนี้มันเป็นบล็อกยาวนะแต่กว่าจะขึ้นได้ก็เป็นรอบหลังนะอันนี้เป็นรอบหลัง อังคารต้องศุกร์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เก้าสิงหาหกห้าถึงสิบสองมีนาหกหกเป็นรอบเดียวกันกับ Luna Sea ขึ้นสองสตางค์นะ ส่วนตัว Baby Doge เนี่ยมันจะมีรอบถัดจากนี้ตอนนี้มันพงกหัวขึ้นฮะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมาแต่จะสูงแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งส่วนนะ Baby Doge เองก็มีการกาวค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรแต่ราคาก็ไม่ไปไหนนะอันนี้ก็ต้องมาดูนะฮะในช่วงปลายปีต้นปีเนี่ยก็จะขึ้นนะฮะขึ้นไปแค่ไหนอีกเรื่องนึงนะแต่จังหวะที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นหลัง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ถึง สิบสาม พฤษภาคม หกแปด ไปแล้วอันนี้สำหรับ Baby Doge นะฮะซึ่งชุมชนเราเนี่ยชอบเลี้ยงหมาใช่ไหมฮะก็มีหมาหลายตัวเนาะส่วนคนที่ถือบ้องอยู่ก็ยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยเพราะว่าราคาก็ไปเรื่อยเลยนะฮะตั้งแต่เข้า Coinbase นะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับเหรียญ น้องหมานะฮะอันนี้ Baby Doge นะยังไงก็ลุ้นยาวๆหลังวันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ถึง สิบสาม พฤษภาคม หกแปด รวมถึงลูน่าสองด้วยลูน่าสองก็เกิดราศีพฤษภ คนราศีพฤษภก็จะมีโชคใหญ่พฤษภกับพิจิกนะ อ่ะเรามาอัปเดตข่าวสารสำหรับ Luna Sea นะฮะจริงๆข่าวสารของ Luna Sea เนี่ยจะมีเรื่องเอ่อที่ชุมชนเสนอข้อเสนอให้มีการเผา Luna Sea เนี่ยแปดร้อยล้านเอ่อ USTC ซึ่งทำไมนะฮะจึงมีการเสนอเผาเรื่องนี้นะผมก็เพิ่งเข้าใจนะฮะว่าเอ่อการเสนอเผาแปดร้อยล้าน USTC เนี่ยสืบเนื่องมาจากเจ้าของกระเป๋าเนี่ยลืมนะฮะลืมรหัสเข้ากระเป๋า ลืมรหัสเข้ากระเป๋า เอ่อเดิมเนี่ยเราขึ้นบัญชีดำแปดร้อยล้านเนี่ยเอาไว้โดยไม่เผานะจริงๆการเผามันต้องเกิดขึ้นจากเจ้าของเป็นคนเผามันไม่ควรเกิดขึ้นจากชุมชนเนี่ยมาโหวตและให้มันมีการเผาเพราะมันจะขัดต่อหลักนะขัดต่อหลักไอ้ เอ่อเงินของเขาอะนะฮะฉะนั้นเอ่อแต่ด้วยความว่าเจ้าของเองเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาลืมนะฮะลืมรหัสเขาไม่มีรหัสแล้วนะโดยปรากฏข้อความตามนี้ว่ามีการตรวจสอบแล้วนะฮะว่าไอ้แปดร้อยล้าน USTC เนี่ยที่อยู่ในคลังเนี่ยนะฮะเจ้าของก็คือเจ้าเนี้ยนะฮะคุณลิกเนี่ยนะฮะแจ้งว่าทำกุญแจหายนะแล้วตกลงที่จะให้ขึ้นบัญชีดำกระเป๋านี้ได้อ่านี่คือคือสิ่งที่เขาแจ้งชุมชนนะดังนั้นเนี่ยชุมชนจึงวางแผนที่จะเอ่อหาวิธีเผานะนี่ก็เป็นการยื่นข้อเสนอแต่คนที่เอ่อยื่นข้อเสนอในเรื่องการขึ้นบัญชีดำบัญชีนี้เนี่ยนะหรือเวกัสเนี่ยโหวตโนนะ โหวตโนให้กับอ่าโปรเจกต์นี้เพราะว่าไม่เห็นด้วยมันถือว่าเป็นการละเมิดข้อกฎหมายเพราะอะไรฮะ มันจะมีผลก็คือว่า มันเป็นเงินที่อยู่ในกระเป๋าชาวบ้านนะเหมือนคุณไปปล้นเขาอะนะมันก็เลยผิดนะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความซุ่มเสี่ยงสำหรับข้อเสนอนี้อยู่พอสมควรแต่ชุมชนก็ยังคงที่จะแบ็คลิสต์กระเป๋านี้ไว้และยังคงที่จะเสนอข้อเสนอในการแบ็คลิสต์นะฮะกระเป๋านะฮะของ Terra Foundation Guard นะก็คือกระเป๋าของ Terra Lab นะฮะ ซึ่ง ไอ้กระเป๋าใบนั้นเนี่ยมันจะมี USTC อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะซึ่งมากกว่านี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดขึ้นแบ็คลิสต์ได้ก็จะเป็นผลดีกับชุมชนไหมจริงๆผมว่ามันเป็นการเผามันจะเป็นผลดีกว่าไหมนะก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องการเผา USTC นะวันนี้เองนะฮะก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าตัว Bonk เองได้รับการ list เข้านะฮะ Coinbase นะอ่าอันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยหลายคนก็พยายาม retweet นะฮะอยากให้ Luna Sea เนี่ยเข้า Coinbase คือมันมีความลุบลิบหลี่อยู่พอสมควรแต่ถ้าเกิดเขาจะเอาเข้าก็ไม่แน่นะอ่าไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าทรัพย์สินของ Coinbase เนี่ยก็ยังมีการถือ Luna Sea อยู่ด้วยนะเห็นว่าอย่างนั้นนะทรัพย์สินในไอ ในกระเป๋าเขาอะนะฮะ ซึ่ง Coinbase จะ list ได้หรือไม่เนี่ยคืออย่างนี้ Luna Classic เนี่ยหรือ Luna เดิมหรือ USTC เนี่ยมันมีการฟ้องร้องในอเมริกาเขาคงไม่ list เหรียญที่ยังมีปัญหาฟ้องร้องกันอยู่ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากความไม่ชอบของ Binance หรอกมันเกิดจากเหรียญนี้มีการมีปัญหาในการฟ้องร้องเหรียญไหนที่มีปัญหาในการฟ้องร้องเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่ง เพราะว่าถ้าไปยุ่งแล้วเนี่ยมันได้ไม่คุ้มเสียอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเองเนี่ยตัว Coinbase เองเนี่ยตอนนี้ต้องปฏิบัติตัวเป็นลูกรักที่ดีนะเพราะไม่งั้นเนี่ยนะเขาจะไม่ได้ดูแลนะพวก spot Bitcoin ให้กับบรรดากองทุนต่างๆนะซึ่งตอนนี้เนี่ยตัว Coinbase เองเนี่ยกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็น Exchange ที่มีอิทธิพลในอเมริกานะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูเนี่ยนะฮะเอ่อ Binance ยู เอส ก็โดนฟ้องใช่ไหมฮะ Kraken นะซึ่งอยู่ในอเมริกาก็โดนฟ้องใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวเอ่อ KuCoin นะก็โดนอ่ารัฐรัฐหนึ่งนะฟ้องนะตอนนี้ก็ยอมจ่ายเงินค่าปรับแล้วก็จะไม่ไปยุ่งกับตรงนั้นอีกมันเหมือนเอาง่ายๆกำลังจะจัดการคนที่อยู่ในพื้นที่อเมริกาให้ออกไป นะฮะแล้วก็ให้ Coinbase เนี่ยขึ้นมาเถลิงอำนาจนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะส่วน Terraport DeFi ตอนนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาผ่าน CertiK ไปขนาดไหนนะ ก็ต้องดูกันไปนะ แต่โปรเจกต์นี้ก็ถือว่าเป็น DeFi หนึ่งที่เกิดขึ้นใน chain ของ Luna Sea นะ เพื่อจะมาทดแทนไอ้ตัวอะไรนะ Asher ใช่ไหมฮะ ส่วนธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยต่อไป แล้วก็มีการพูดถึงเปิดทางให้นะฮะกองทุนต่างๆเนี่ยเข้าซื้อตลาดคริปโตมากขึ้นนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะอ่าก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเอ่อก็คงอย่างที่บอกนะฮะว่าการซื้อขายในกระดานของ Binance เองเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันหลังจากสิ้นเดือนเอ่อสิ้นเดือนธันวาไปนะวันที่หนึ่งมกราเนี่ยว่าตัว Binance เองเนี่ยจะเผา Luna Sea ได้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นอาจจะเยอะกว่ารอบที่แล้วนะฮะอาจจะเยอะกว่ารอบที่แล้ว เพราะว่าเขามีการเปิดให้มีการเทรดแบบ future ด้วยนะส่วนตัว BlackRock ก็อย่างที่บอกว่าการพูดหรือสุนทรพจน์ของเจอโรมพาเวลเนี่ยนะฮะลุงพาเวลเราเนี่ยก็ได้มีการให้ไฟเขียวสำหรับนักลงทุนและกองทุนเนอะอ่านี่ก็เป็นภาพของตัวบ้องอะนะฮะส่วน Grayscale เองนะก็ยังเอ่อพูดไปในทิศทางที่เขาเรียกเชิญชวนอะนะฮะให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนเกี่ยวข้องกับตลาดคริปโตนะส่วนการทำธุรกรรมในคอสมอสนะฮะลูน่าสองก็อยู่ในลำดับนี้นะก็ไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะแล้วส่วนลูน่าลูน่าสองนี่อยู่นี่ลูน่าหนึ่งอยู่นี่นะฮะ USDC อยู่นี่นะก็ยังถือว่าอยู่ในลำดับที่โอเคอยู่นะในจักรวาลคอสมอสนะอย่างที่บอกนะว่าตัว เซก เองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะว่ากะเกี่ยวกับการอนุมัติ spot Bitcoin นะโดยเขาพูดว่าก็ศาลนะมอบชัยชนะให้กับตัว Grayscale นะแล้วก็กลต.สหรัฐอเมริกาก็เริ่มกระบวนการในการมีส่วนร่วมกับคนที่ยื่นคำขอนะแล้วก็มีการแก้ไขเอกสารจำนวนมาก อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะว่ามันอนุมัติแน่นอนล่ะนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าศาลนะให้ Grayscale ชนะนะฮะสองกลต.ก็มีหน้าที่ในการพิจารณาและปรับแก้คำขอ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยบรรดากองทุนต่างๆ ก็เริ่มปรับแก้คำขอกันครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็มีการประชุมร่วมกับเซกนะฮะก็ต้องดูกันไปนะอ่าอันนี้ก็เป็นของ Terraport DeFi นะฮะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์หรือการพูดคุยสุนทรพจน์ของลุงเจอโรพาเวลนะที่บอกว่าไม่ขึ้นหรือจะคงอัตราดอกเบี้ยอีกอันนึงซึ่งสำคัญนะฮะ เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อาร์ พี ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เองก็ถือว่าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งนะซึ่งสัมพันธ์กับนักการเมือง ตอนนี้เนี่ยคดีระหว่าง Ripple นะกับ เซก เนี่ยอาจจะจบลงเร็วขึ้นนะซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าคดีเนี่ยมันจบเร็วขึ้นเนี่ยเออมันจะทำให้นะก่อน Bitcoin ที่จะเข้าตลาดกระทิงเนี่ยตัว เอ็กซ์ อาร์ พี อาจจะไปมากกว่าที่เราเห็นนะเพราะว่าข้อที่หนึ่งก็คือตัว Ripple เองมีความสัมพันธ์อันดีกับนักการเมืองนะถ้าเกิดเนี่ยในฝ่ายที่ Ripple มีความสัมพันธ์อันดีได้ตำแหน่งในรัฐบาลนะเออมันจะมีความสนุกมาก ซึ่งวันนี้เองก็มีข่าวที่หลายคนก็ถามว่าเป็นข่าวจริงไหม ตอนนี้สภาเนี่ยเขามีการเอ่อเห็นชอบให้ตั้งคณะไต่สวนมั้งนะฮะตัวไบเดนนะ ซึ่งประเด็นปัญหาคือมันก็เคยมีการทำแบบนี้หลายครั้งในสมัยทำก็เคยทำนะ แต่ผลสุดท้ายก็มันก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่ามายานะที่ทำให้เราเราคิดว่าเออมันก็เป็นการตรวจสอบนะเออมันก็เหมือนอะไรนะอภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นแหละประมาณนี้ อีกเหรียญหนึ่งนะตัว เจนมี่นะอ่าแจสมี่หรือเจนมี่นะแล้วแต่นะฮะเขาบอกว่ามันทำกราฟ pattern ในลักษณะที่มันมีโอกาสที่จะขึ้นไหมนะอันนี้ก็ดูกันไปนะสำหรับเหรียญตัวเหรียญนี้นะผมก็มองว่าเออมันลงมาเยอะนะเหรียญเนี้ยแล้วมันก็ sideway อยู่ช่วงหนึ่งฉะนั้นถ้าเกิดมันทำ pattern ประมาณนี้แล้วขึ้นไปสามดอลลาร์จริงเนี่ยก็หลายคนก็อาจจะรวยได้อ่าอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะคุณต้องลงทุนอย่างระมัดระวังนะอันนี้เป็นกราฟ pattern ที่เขาทำมาอันนี้ Coinbase นะฮะอ่าอินฟลูเอนเซอร์ก็บอกว่านะฮะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะขึ้นเป็นผู้นำวงการคริปโตในตลาดกระทิงรอบหน้าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนนะฮะตัวย่อนะในการจดทะเบียน Spot Bitcoin อี ที เอฟ ก็ขึ้นอยู่ในหน้ากระดานอีกเจ้าหนึ่งแล้วนะอ่าอันนี้ก็เป็น ที แอล นะจริงๆเขามีเกณฑ์ที่จะได้รับการปล่อยตัวในสิ้นปีนี้นะอันนี้เป็น pattern นะฮะในราคาของ Bitcoin ในแต่ละประเทศนะแต่ละประเทศเนี่ยราคา Bitcoin ก็ขึ้นไม่เหมือนกันนะคุณก็ไปดูเอาแต่มันมีอยู่กราฟหนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันน่าสนใจคือกราฟเนี้ยกราฟเนี้ยมันเหมือนคูรูน่าซีเนาะเออมันขึ้นย่อฐานทำฐานแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงมานะหลังจากนั้นมันขึ้นต่อฮะเออกราฟเนี้ยตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นลูน่าซีในอนาคตนะเนี่ยอืมนะถือว่ามันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าภาพอนาคต <laughs> ภาพอนาคตอย่างที่บอกนะฮะว่าคนที่เสนอข้อเสนอที่ให้มีการเผา USTC แปดร้อย ล้าน USTC เนี่ยเขาก็พรรณนาอธิบายนะว่าจริงๆสินทรัพย์ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขามอบสิทธิ์ให้กับชุมชนนะในการเผาเพราะว่าเขาลืมกุญแจในการที่จะเข้าไปไปเผาโดยยินยอมให้ชุมชนเนี่ยนะขึ้นแบ็คลิสต์ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นการขโมยนะฮะหรือมันเป็นการลักทรัพย์ที่มีความผิดกฎหมายนะอันนี้ก็ว่าไปนี่ก็เป็นข้อความที่มีการแจ้งนะฮะเกี่ยวข้องกับข้อเสนอที่มีตรงนี้นะแต่ตัวเวกัสเองเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะอย่างที่เราบอกนะฮะการขึ้นเนี่ยบางทีเราไปยึดติดอยู่กับไอ้ช่วง FOMO นะแต่ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยการขึ้นของ Luna Sea ก็ดีนะฮะชิบะก็ดี เอ็กซ์ อี ซี ก็ดีมันเป็นชั้นของราคาตัวชิบะเนี่ยนะฮะเวลาเราซื้อเนี่ยเรามักจะไม่ได้ราคาเดิมในอดีต อ่าดูง่ายๆนะ ก่อนที่มันจะเข้านะฮะ Binance นะ ไอ้แท่งนี้คือแท่งเข้า Binance แท่งนี้คือแท่งที่หลังจาก ตัว เอ่อตัวของบูทาลิกเนี่ยเผาไปครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งมันก็เลยทำให้ขึ้น สี่สิบสี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ ถามว่าคนที่อยู่ณเวลานี้สามารถซื้อราคาในชั้นของราคาก่อนหน้านั้นได้หรือไม่ ไม่ฮะเพราะเหรียญไม่ลงกลับไปทางเดิมฮะไปที่เดิมเห็นไหมเราจะเห็นว่าราคาณเวลานี้กับราคาณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ลงไป มันไม่ลงไปฉะนั้นมันจะเกิดชั้นของราคา แต่การไอ้ชั้นของราคาตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากนะมันก็เหมือนลูน่าซีฮะลูน่าซีเนี่ยเอ่อราคาเนี่ยมันจะเสมอกับไอ้ช่วงเกาะมะลึกกึกกึ๋ยถ้าเราดูนะอ่าให้นึกภาพนี้เป็นลูน่าซี อ่าช่วงนี้คือวันที่ล่มนะอันนี้คือเว็บเกาะมะลึกกึกกึ๋ยอันนี้คือเว็บสองสตางค์ให้สมมุติตามนี้ ฉะนั้นเนี่ยราคาณปัจจุบันที่มันขึ้นของลูน่าซีเนี่ยมันไม่สามารถกดลงไปณราคาวันที่ล่มได้ แต่มันจะเสมอกับราคาเกาะมะลึกกึกกึ๋ยมันก็เหมือนชิบะที่ราคามันลงมาเท่ากับตรงเนี้ยบางทีก็เท่ากับตรงนี้เลยนะฉะนั้นนะชั้นของราคาเนี่ย มันคือสิ่งที่มันเป็นแกลบราคาที่มันคือผลกำไรที่แท้จริงมันจะขยับฐานขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ไอ้ช่วง FOMO ก็ส่วน FOMO FOMO เนี่ยเราจะได้จังหวะก็คือมันขึ้นไปมากนะจนสามารถทำกำไรได้เร็วนะเช่นมันพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งบาทแล้วมันก็ถูกเทขายลงมาจนเป็นลักษณะแบบนี้หรือมันขึ้นไปนะฮะเก้าสตางค์ตามที่คุณดิเลกว่านะก็อาจจะทำกำไรแล้วก็ลงกลับมาเหมือนเดิมอีกอันนี้ก็เป็นชั้นของราคาแต่คุณจะไม่สามารถซื้อราคาณวันก่อนนู้นได้อีก เลยเหมือนชิบะฮะเหมือนชิบะอันนี้ก็เป็นข้อความคิดที่ผมเอามาเสนอให้ฟังนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Coinbase นะว่ากันไปนะเออเราก็ไม่ไปยุ่งนะฮะส่วนตุรกีเองเนี่ยกลุ่มธนาคารใหญ่ๆของตุรกีเองก็ประกาศที่จะริเริ่มนะฮะการซื้อขายคริปโตการเข้าถึงของสถาบันการเงินถือว่าเป็นผลดีนะ เพราะอะไร สกุลเงินนะ ที่เทรดกันอยู่ใน Binance ตอนนี้นะฮะผูกกับสกุลเงินตุรกีอ่ามันเหมือนเขารู้นะฮะข้อมูลนี้มาก่อนล่วงหน้าหรือเปล่าเขาก็เลยผูกเหรียญต่างๆกับสกุลเงินตุรกีใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเวลาเทรดเนี่ยมันก็สามารถโอนเงินตุรกีเนี่ยเข้ามาในกระดานเทรดก็คือมันเกิดเงินเฟ้อหนักใช่ไหมฮะการที่เงินเฟ้อเนี่ยมันหดเข้ามาอยู่ในตลาดคริปโตเนี่ยมันก็ช่วยแก้เงินเฟ้อได้อีกทางหนึ่งไหมอ่านี่วิวเฉินนะ เขาบอกว่าเขาก็ทำทรงอย่างเงี้ยแต่ก็มีหลายคนวิเคราะห์ว่าเขาตอนนี้เขาจะมาทำงานร่วมกันกับตัว Terraform Lab นะว่ากันไป อันนี้เวกัสนะส่วนชิบะอินุเองก็มีการโพสต์ข้อความในทำนองแปลกๆนะหลายคนก็วิเคราะห์กันถึงขนาดว่ามันจะขึ้นไหมรอบนี้นะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูตรงตัว Baby Doge กันนะฮะซึ่งตัว Baby Doge เองเนี่ยมีการกาวราคากันไว้ที่ตามนี้ นะฮะใครมีพ่อคิดก็เอามาคำนวณดูนะลูกคิดมันเล็กไปนะมันต้องใช้พ่อคิดนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อราคาตรงนี้ลองคูณดูว่าเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะเพราะว่าชุมชนเนี่ยค่อนข้างกาวตัวเลขนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแล้วก็มีการตีกราฟในลักษณะขาขึ้นจะเป็น pattern ตามนี้แต่จริงๆผมมองว่า pattern นี้จะไปเกิดในช่วง ในมันจะมีรอบแรกใช่ไหมฮะรอบแรกคืออังคารต้องศุกร์ใช่ไหมหลังจากนั้นไปอาจจะลงมาแล้ว sideway ต่อไปหลังดาวพฤหัสเข้าหลังสามสิบเมษายนหกเจ็ดก็จะขึ้นอาจจะเป็นลักษณะนี้ไปจนถึงราคาที่เขากาวกันก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของเหรียญ Baby Dog นะซึ่งหลายคนก็มีอยู่นะซึ่งเป็นเหรียญราคาที่เล็กมากนะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารสำหรับ Luna Sea นะต้องดูกันต่อไปนะฮะว่าตัวเวกัสเองเนี่ยจะเสนอขึ้นแบ็กลิสนะฮะกระเป๋า USTC หนึ่งพันแปดร้อย ได้หรือไม่และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ Binance เนี่ยจะเผาเท่าไหร่ นะฮะจะมีการนะเอาเงินบางก้อนนะมาปั่น Luna Sea หลังจากนี้หรือไม่ไปลุ้นกันหลังจากนี้นะเพราะว่า มันใกล้หกวันใช่ไหมปกติเนี่ยราคามันจะอยู่หกวัน แล้วก็ดูกราฟสามวันไอ้กราฟสามวันต้องดูด้วยว่าแท่งปิดนะสามวันนะจะเป็นแท่งเขียวหรือเปล่านะวันนี้เองเนี่ยผมก็ส่งเข้าไปใน โอ้เป็นแชทให้ดูนะฮะว่าถ้าเกิดมันปิดเขียวนี่มันก็มีลุ้นเหมือนกันนะสำหรับกราฟสามวันแต่ถ้ามันกราฟ week เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นขาลงนะมันเป็นขาขึ้นนะฮะแต่ถ้ามันเป็นกราฟ day เนี่ยมันดูเหมือนเป็นขาลงแต่อย่างที่บอกกราฟมันอาจจะสับขาหลอกนะเพราะว่ากราฟเนี่ยเขาก็อยากจะทำทรงให้เรารู้สึกว่ามันเป็นขาลงใช่ไหมทุกคนก็แทง short นะอ่าเสร็จแล้วเจ้าก็ลากขึ้นขา long นะก็ดูกันไปนี้เราถือยาวเราไม่ต้องไปสนใจอยู่แล้วนะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้